สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการครัวแล้วแต่ฝนนะคะ <laughs> หรือแล้วแต่คลิปดีเสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
อุ้ยแอบอ้างไปแล้วตะเกียบ
ครับผมไปเก็บใบมะกรูดมาครับวันนี้ฮะเมนูที่เราจะทำกันอาหารทะเลชุบแป้งทอดแล้วก็ราดด้วยซอสเขียวหวาน
ดีเลยค่ะ ซอสเขียวหวาน
ฮะก็เหมือนแกงเขียวหวานแต่เราจะคั่วให้แบบว่าข้นๆครับ
อุ้ยแต่แล้วน่ากิน
ครับแต่วันนี้เราก็จะมีประยุกต์หลายอย่างนะครับผมก็แทนที่เราจะใช้มะเขือเปราะหรือว่ามะเขือพวงอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เขือพวง
เราก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็น
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตาแทนนะครับผมส่วนอย่างพวกกระชายที่เวลาเขาซอยเป็นเส้นๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็ไม่เราจะมาสับละเอียดนะครับแล้วก็ปรุงเข้าไปเดี๋ยวผมตีไข่ไว้ให้ใช่ไหมครับพี่เอาพวกของสดเนี่ยจุ่มในไข่
อ๋อ ค่ะ จุ่มในไข่จุ่มในแป้งแล้ว
จุ่มในแป้งอเนกประสงค์แล้วก็เกล็ดขนมปังแล้วก็เดี๋ยวไปทอด
ค่ะ อ่าเย
โอเคเดี๋ยวพี่ก็
้ อ๋อหั่นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ครับผมแล้วก็สับละเอียดเลยครับ
สับละเอียด
ใช่ซึ่งรสชาติมันจะได้ออกมาได้เร็วด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใบมะกรูดก็เหมือนกันครับซอยแล้วอย่างนี้เวลาพี่ทำงานเยอะๆอย่างนี้แล้วมีเวลาอยู่บ้านทำกับข้าวอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ก็เป็นอะไรพวกง่ายๆอะค่ะแล้วก็อะไรที่กินแล้วแบบไม่ค่อยอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคแล้วตอนนี้งานพี่เป็นไงฮะทั้งหมดกี่อัลบั้มแล้วครับ
38แต่ว่า <laughs> ไม่ใช่ค่ะคือเยอะมากจนนับไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ออกมาทีเดียว 4ชุดเลยค่ะพี่คริสฟังเพลงลูกทุ่งหรือเปล่าคะ
สุดยอด ฮะ ฟังได้หมดพี่แต่ว่าเราไม่เป็นนะพี่นะ
ร้องไม่เป็น <laughs> เป็นโสดทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเลยครับ ก็น้ำมัน
อ่ะเดี๋ยวล้างมือ
นะครับ ลงไปในกระทะก่อนนิดเดียวเครื่องแกงลงไป
เครื่องแกง น้ำตาลปิ๊บ
ปี๊บดีที่สุดครับผม
ดีที่สุด
หนึ่งช้อนชาก่อน
ส้มตำก็ใส่น้ำตาลปิ๊บก็อร่อยค่ะ
ใช่นะถ้าเกิดไม่ขี้เกียจนะฮะน้ำตาลปี๊บเนี่ยอร่อยสุดอยู่แล้วพอเริ่มข้นแล้วก็
ค่ะ อร่อย
มาใส่กะทิลงไปนิดนึง
ไอไป3 บ้าน8บ้านเลย
<laughs> ใช่
อันนี้เดียว
พร้อมกับใช่ครับพร้อมกับ
อันนี้ก็ลงไปเลย
กระชายฮะใส่ลงไป
กระชาย
เดี๋ยวของพี่มาทอดได้เลยนะผมว่าน้ำมันร้อนแล้วครับกะทิเราก็ค่อยๆใส่นะฮะไปเรื่อยๆดูปริมาณ
เหรอคะ
ปึ๊บ ไม่ครับลงเลยครับ
ว้าวเอาทรงหนวดที่ฝนชอบ
ครับนะฮะ
ค่ะ แล้ว
ใช่พอกรอบแล้วก็เนี่ยฮะแป๊บหนึ่งแล้วก็ที่ขึ้นได้เลยฮะแป๊บเดียว
ขึ้นได้เลย
ใช่ปึ๊บใช่ครับก็ขึ้นมาได้เลยครับนะครับตอนนี้ผมก็จะเติมน้ำปลาละนิดนึง
เลยนะคะ
ปุ๊บ
อันนี้ไฟเริ่มอ่อนแล้วพริกชี้ฟ้าลง
ใช่ก็จะให้สีที่สวยงาม แล้วก็ใบมะกรูดครับลง
ใบมะกรูดลง
ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ
ค่ะ
ถั่วลันเตาครับ
ถั่วลันเตา
ใส่ลงไปแล้วตอนนี้นะครับถ้าเกิดมันข้นแบบนี้ใช่ไหมฮะเราก็สามารถน้ำลงไปได้ปึ๊บนิดหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็เร่งไฟให้เดือด
ค่ะ
จะได้เข้ากัน
อืม
ครับ
แหม
ถ้าผมขอปลานิดหนึ่งจิ้มหน่อย โอเคลองไหมฮะหนึ่งสองสาม
ลองค่ะสองสาม อืม
เป็นไง
อืม
หอมไหมครับ
หอมมากเลยค่ะ
หอมแล้วมันมีหอมกะทิเป็นแบบกลิ่นมะพร้าวเข้ามาด้วย
อร่อยมากค่ะอืม
ก็ดีใจที่ทำออกมาแล้วพี่ฝนกินได้แล้วก็
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้ากันได้อ่ะ
ชอบ ครับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณครัวปูน360จากบุญถาวรนะครับไงวันนี้ขอบคุณพี่ฝนมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สนใจสูตรอาหารในรายการติดต่อมาได้ที่ Facebook ครัวแล้วแต่คริตหรือตามที่อยู่ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ นี่คือส่วนผสมของเมนูในสัปดาห์หน้า